เมื่อเข้าใจเกี่ยวกับโบรกเกอร์แล้วก็นำมาสู่คำถามที่ว่า แล้วเราจะตรวจสอบความปลอดภัยของโบรกเกอร์นั้นได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลไปนะคะ วันนี้เรามี checklist ที่จะมาช่วยทุกคนในการตรวจสอบความปลอดภัยของโบรกเกอร์มาฝากกันค่ะ ห้า checklist เลือกโบรกเกอร์อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะคะโบรกเกอร์ต้องมีใบอนุญาตตรวจสอบให้แน่ใจว่าโบรกเกอร์เนี่ยมีใบอนุญาตแล้วก็มีหน่วยงานเนี่ยกำกับดูแลหรือเปล่าค่ะ สอง นะคะ พร้อมบริการและ support ลูกค้า ฝ่ายสนับสนุนที่พร้อมตอบคำถามและให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว เมื่อประสบปัญหาโดยเฉพาะเราอยู่ในประเทศไทย เราก็ควรจะมี support ที่เป็นคนไทย เพื่อการ support ที่รวดเร็วด้วยนะคะ สาม ค่ะ ความปลอดภัยของเงินลงทุน อันนี้สำคัญนะคะ เช็คว่าโบรกเกอร์เนี่ยมีความช่วยปกป้องเงินทุนของเรายังไง เช่นมีการจัดเก็บในบัญชีแยกของธนาคารเป็นต้น สี่ นะคะดำเนินการธุรกรรมสะดวก เลือกโบรกเกอร์ที่สามารถฝากถอนกับธนาคารไทยได้ อีกทั้งควรมีความสะดวกสบายและความปลอดภัยควบคู่กันอย่าเลือกแต่เรื่องความสะดวกสบาย อย่าเลือกแต่ฝากเร็วถอนเร็วนะ ต้องเลือกความปลอดภัยควบคู่กันด้วย checklist ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ โครงสร้างบริษัทเนี่ยต้องถูกกฎหมาย อาจสังเกตจากจุดเริ่มต้นของบริษัท แล้วก็รางวัลความสำเร็จด้านการเงินนะคะ ก็ดูที่มาที่ไปของบริษัทว่าอาจเป็นบริษัทที่เปิดมายาวนานแล้ว ห้าถึงสิบ ปีไม่เคยมีปัญหา หรือเป็นบริษัทย่อยของบริษัทแม่ที่เป็นบริษัทใหญ่ที่เปิดมาแล้ว ห้าถึงสิบ ปี แล้วก็เป็นลักษณะของ global นะคะ มีสาขาในต่างประเทศ แล้วก็มีสาขาในประเทศไทย ซึ่งมีการกำกับดูแลแล้วก็มีใบอนุญาตที่น่าเชื่อถือ เช่น เอ ซิก เอฟ เอส ซี เอ หรือ เอส วี จี